สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนลุงเลิศนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาเที่ยวสวน
ตัดกล้วย
ได้อะไรไป
ตัดกล้วย
กล้วยอ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูลุงเลิศตัดกล้วยหอมทองนะครับผม นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกล้องไปด้านหน้านะครับ
ปุ๋ย
หลังตัดลูกเสร็จนะครับกล้วยเราก็ มาทำเป็นปุ๋ยได้ ไม่ต้องบดไม่ต้องอะไรนะครับปล่อยให้เขาย่อยสลายตามธรรมชาติเลย เดี๋ยวพาเดินชมสวนทุเรียนไปด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่าที่ ค่อนข้างที่จะเข้าวิกฤตแล้วนะครับ เจอทั้ง ลมทั้งหนาวนะครับ ที่บ้านของท่านเป็นไงบ้างครับ สองสามวันเมื่อกี้โซนภาคอีสาน ลมมาอย่างแรงนะครับ ก็ที่สวนก็เจอเหมือนกันนี่ครับ ใบก็ มีเหลืองบ้างนะครับตาม สภาพอากาศในโซนภาคอีสานเนี่ยจะเหลืองแทบทุกสวนนะครับผมว่าทุกสวนเลย เนื่องด้วยโดนแดดเผาบ้างโดนน้ำค้างบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาประเมินราคานะครับ เขาเรียกเป็นเครือเนาะ ภาษากลางนี่เครือเนาะ
งามเลย
ได้ได้จักบาทลุงเครือนี่
ไหน
นี่นี่ตีตีตีราคานะ ตรงนี้ตัดขายหน้าสวนนะครับ
หวีละห้าสิบบาท
ตัดขายหน้าสวนหวีหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ห้าสิบหกสิบบาทเนาะ
หวีหนึ่งสิบกว่าลูก
สิบไหมสิบไปยี่สิบ
ห้าลูก
นี่
สิบสี่สิบห้าลูก
ก็หมดไปนะครับสำหรับพืชพี่เลี้ยง ก็โดนแดดเผาบ้างผิวก็ไม่ค่อยค่ามาไม่ค่อยที่จะสวยเท่าไหร่นะครับ โดนแดดก็มีเหลืองมีอะไรบ้างก็เกรดนี้ก็ส่งเซเว่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการ ห่อนะครับต้องอันที่จริงเราต้องมีถุงห่อไว้ ตัวนั้นถึงจะเข้าเกรดเซเว่นได้นะครับ ก็ขายกันอยู่หน้าสวนก็ไม่พอขายนะครับ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่ ทุเรียนแปลงนี้จะมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ ปีหน้าปีหน้านี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับพืชพี่เลี้ยงก็ตัดออกหมด ก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ใบปีหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะโทรมกว่านี้ โดยรวมๆก็ปีนี้ก็ไม่ถือว่าโทรมหนักเท่าปีก่อนนะครับปีก่อนถือว่าหนักกว่านี้เยอะ ใบร่วงเกือบหมดนะครับ
แห้งเลย แห้งเลยวะ
มันเฮ็ดมันเฮ็ดใหม่ตัวนั้นลุง
ฮะ
มันเฮ็ดใหม่บ่
ลูกมาใส่ไว้มันตายมันบ่ขึ้นมา
เนี่ย
มันหลงหั่งมันแล้ว
ผิวมันเสียหายตัวนี้นะ ตกเกรดนะครับเป็นแบบนี้ ก็ขายหน้าสวนกันไป
น้ำมันน้อยน้ำบ่พอปีนี้กล้วยบ่ได้มีน้ำ
สำหรับท่านใดที่จะเข้ามาชมสวนตอนนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ว่า ปิดสวนอยู่นะครับตอนนี้ต้องขออภัยด้วยหลายท่านที่โทรมาหานะครับผม ตอนนี้ปิดสวนเพื่อป้องกันการระบาดของ เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวรอให้ เรื่องเงียบๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ กลับมาเปิดสวนกันใหม่ ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่ครับเพราะมันเป็นช่วงที่ทุเรียนขาลงอยู่ นะ ไม่มีอะไรให้ว้าวเท่าไหร่ในการทำคลิปก็เหมือนกันผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเดี๋ยวรอ จังหวะที่ บำรุงเขาเต็มๆ ครับบำรุงเขาเต็มๆเดี๋ยว กลับมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ ไปชมสวนคนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่าง นี่คือฝั่งที่ไม่โดนแดดนะครับ ไม่โดนแดดในช่วงอ่า ช่วงเย็น ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ใบก็โอเคสวยดี เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยครับคนละเรื่องเลย ก็เสียหายค่อนข้างเยอะนะ
เป็นโรคสรนแล้ว คอยรักษาอยู่ก็สิหายบ่หายบ่หายสิปลูกซ่อม
ตัวไหนไหม
เฮ้ย เพื่อบ่
ตัดออกมันล่มหมดอุปตัดเลยนะ
โอ้ย
นั่นบ่
เพื่อ
มันเสีย
เพื่อใด
นั่นแหละมันมันถูก มันหักหรอ
เชื่อได้ผู้พันมากินมื้อนะ
เพิ่นลุงตัดไปแล้ว
ที่เจ้านี่
เอาไปแล้วบ่
เออไอ้ที่
พ่อเครื่องนั้นบ่ได้บัน
บ่ รอบเดี๋ยวไป
นี่เด้
รอบหน้า ไอ้เชี่ยมันหนักนี่
เดี๋ยวกล้วยเท่านั้นอยู่
แดดเขา เหลืองแดดที่นี่ บ้านสุด บ้านในแก้ไปเลย
นี่ขนาด
เหลืองแดด
กล้วยนะครับที่โดนแดด เห็นไหมเนี่ยครับ เหลืองมันไม่ได้สุกนะครับมันยังอ่อนอยู่ ครับไหม้หมดเลย ใบทุเรียนครับ บางกว่านี้ ปัญหาก็หนักกว่านี้อีกนะครับ เรามองกล้วยเป็น เป็นตัวอย่างเลยนะครับ เห็นไหม ก็พยายามหาอะไรบังแดดให้เขานะครับทุเรียน สแลนได้ยิ่งดีนะครับ บังเลยในช่วงหนึ่งปีสองปีนะครับ ที่ยังไม่สูงมากปีที่สามครับผมก็มีแพลนโครงการว่าจะทำเหมือนกันแต่ไม่รู้จะมีงบหรือเปล่านะ โอเคครับคลิปนี้ผมก็เอามาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับมาทักทายกันหน่อยเพราะว่าห่างหายกัน หลายวันนะครับ
อืมตาดอกออกเลย
ตาดอกตาดอกเงาะปะ
เนี่ย
มีเงาะ ไม่ต้องงดน้ำนะครับ <laughs> งดน้ำนี่ไม่เป็นนะครับส่วนภาคอีสาน
ไอ้น้ำปกติเลย
ให้น้ำปกติเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ